โอ้ พอพันเลยเว้ย ลูก68บ่วะ ลูกบักใด
เพิ่นว่ามันจะเป็นเค 31
6บ่น่าจะแม่น น่าจะเป็น68 K68 เบิ่งจากคอขามัน โอ้ แน่นปกเลยพี่น้องครับพอพันเลย โอ้ย น่าจะเป็นลูก KF68 ได้พี่น้องแต่ว่าบ่ฟันธงเนี่ยโอ้เดือน อายุประมาณ8 เดือน9 เดือนเนี่ย8
ประมาณนี้
ประมาณ8-9 เดือนเด้อ
กำลังยานม
เอา เอ้ยแน่นปะยังเลย68เฮ้ย อ้ายฟันธงเลยเป็น68มันเบิ่งง่ายตัว
กำลังยานม
ขามันจะออกขามันจะเป็นขอกอคือบ่เขาใช่ขาสั่นๆสั่นเลย68แต่เป็น31มันสิ เป็นต้องดิ่งนมปอไม่68ตัวนี้ เบอร์เท่าใด
084
084
520
520
2971
2971ราคาเปิดไว้
25,500
2500 25,500เนาะ ว่าเชื่องปะหยังเนาะ
กำลังยานม
ฟัดกำลังหย่านมแม่มา เอา ราคากับโทรมาต่อเนาะเบอร์เมื่อกี้พี่น้องก็จะได้ เอ้ารำคาญอะโหลเราเว้าไหมเราเว้าดังเนาะ พอๆกับโลเอ็ดเนาะ โลเอ็ดก็เว้าดังสิเด้เว้าจนบ่ได้ยินกันเลย คันบ่เว้าดังก็ มันก็ เขาก็บ่เชื่อเราอีกเขาพ่อใหญ่นี่ เอา น่าจะเป็นเคป68ได้พี่น้องเคป68บ่ฟันธงพี่น้องแต่ว่าก็มันส่งมันไปนั่นนั่น ส่งเป็นแบบนั้น ส่งเป็นแบบนั้น
เขามีเงินอยู่ใส่มือ
เรียนเราว่าหยัง
นี่จังซี่มันบ่ขาดทำไมงวดเถิกมา แม่นบ่ ที่เด็ด งัวน้อยมึงซื้อตัวน้อยกูมองว่ะ ฮะ งัวน้อยมึงซื้อ
เท่าไหร่ล่ะเอ๊ะพี่เรียน
แล้วบาท
13,500
งัวน้อยมันก็2,000
ต่อเวียดต่ออยู่ ใส่แล้วพญาเทียบไปใช่ปะ คือเห็นพญาเทียบอยู่ที่นี้ย่างไปใส่อยู่ล่ะ มื้อนี้มันก็พออยู่พี่น้องมันอากาศมันดีมันเริ่มเป็นหน้าหนาวมาแล้วทีนี้ลมมันก็ห่วยๆห่วยๆอยู่หั่น เหล่ตัวนี้ เหล่คือเขาเจ้าเป็นญาตินะเว้ยเขาแหลมนึงวะ ไปย่างกลับมาข้างในอีกรอบนึง ตัวนี้ผมถ่ายตัวนี้ผมถ่ายไปแล้ว งัวเรียบร้อยอยู่พี่น้องครับ งัวตัวนี้เขามาได้สอบกัน ยังไม่ทันได้ขายกันก็มี